ก็อย่างว่าแหละครับ เพราะว่าผมจะไม่ตั้งชื่อลูกว่าเต้นะฮะถ้ามีลูกเป็นลูกชายครับ
นะครับ
ครับผมเพราะว่ามีแต่คน
หรือตามเหมือนชื่อด้วย
ไม่ปกติทั้งนั้นเลย <laughs> นี่ครับเขาชื่อเต้นะครับเนี่ยฮะเห็นไหม ดูหน้าอ่านไว้ <laughs> เข้าสู่ช่วงแม็กกี้รีวิวนะครับ
รีวิวที่อะไร
เป็นไงครับของอันเนี้ย คืออะไรครับเนี่ย
คือปลอกแขน
อ๋อปลอกแขนกันโควิด
MVP ที่แท้
ใช่กันโควิดที่อะไร
แม็กกี้รีวิว
ทำไมครับ
เวลากูใส่เสื้อกันหนาว
กันโควิด
อืม ใช่เลย
กัน โค้ด
โคส
แพ้เฉยเลย
ไม่น่าแพ้เนาะ
แก้มือไปครับ
ไม่เป็นไรแล้ว กูขี้เกียจเล่นแล้ว
เราจะยอมไม่ได้นะครับ
<laughs> ยอมอะไรฮะ
มึงยังไม่โชว์ skill เลยมึงยังไม่แสดงฝีมือที่แท้จริงของมึงเลย
skill อะไรกูก็ทำไปรอบนึงแล้วอะ
อย่ายอมแพ้ มันยังไม่สุด
เทน spin นะ
กูยังไม่เห็นมึง spin เลย
spin ไปแล้วก็ตอนนั้นน่ะรอบหนึ่งอะ
ใช่ไหม
ไม่น่าแพ้เลยทุกคนเลย
มึงแพ้ไปแล้ว
แล้วก็เล่นมาอย่างดีนะครับ ทำไมครับรู้สึกเสียใจไหมครับที่แพ้
เฉย
อ๋อโอเค แล้วคุณล่ะครับรู้สึกไงบ้าง
เป็นเพราะคุณครับ
<laughs> เพราะอะไรครับ
เป็นเพราะคุณ สลิมชวนมา
ไอ้กะ
สลิมไอ้สลิมฆ่าเรา
มึงโอ้ปล่อยวางมั้งสิ
เห็นไหมนะสลิม
คุณปล่อยวางบ้างฮะ อย่าไป คิดโยงกับฝ่ายใดฮะ บาย
เห็นเด็กข้างในโต๊ะบอกไอ้พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
ถ่ายแล้วตรงไหน
ใช่หรือ ใครวะ
ไม่รู้ กูได้ยินอยู่
มึงรู้จักได้ยังไงฮะ
อ๋อเขาเรียกมึง
มึงอย่าจังไรให้แม็ก
ไปท้ายเลยครับ
ไปก็ไปเดินไปติ
นี่หยุดถ่าย
2,000 years later.
จะกินอะไรครับเนี่ย
เพราะว่าจะกินแต่มันหาไม่เจอ
<laughs> โอ้โห อ๋อเนี่ยใช่ไหมเออ <laughs> ครับผมเอานี้กับอันนี้นะครับผม
A few moments later.
Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to.
เอาเซ่ใช่ไหมครับทุกคน โอเค โอเค เดี๋ยวดูก่อน ทำอะไรครับเนี่ย แต่จริงที่นี่มีของเลือกหลากหลายเหมือนกันเนี่ยเนาะ ว่าบาปไปก็
あの日見渡した渚、今も思い出すんだ。砂の上に刻んだ言葉、君の後ろ姿。寄り返す波が足元をよぎり何かをさらう。夕凪の中、日暮れだけが。